เราจะใส่เกลือประมาณเจ็ด เจ็ดขีดนะครับ พอ เราจะใช้น้ำต้มสุกนะครับ ยี่สิบลิตรนะครับต้มในภาชนะหม้อใหญ่นะครับแล้วก็เราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือประมาณหนึ่งขีดนะครับ สารนะครับในการหมักเนี่ยประมาณขีดหนึ่ง นะครับ ครับประมาณขีดหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ไปล้างนะครับ ล้างให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาต้ม ต้ม เปื่อยเลยนะครับเปื่อยจนเละเลยนะครับแล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยมาเป็นน้ำสำหรับดองผักกาดดอง เราซื้อผักมาทั้งหมดยี่สิบกิโลนะครับ นะครับเป็นผักที่สำหรับจะใช้ดองผักกาดดองนะครับผักกาดดองที่เราจะใช้คือ จะทำคือผักกาดผักกาดดองเปรี้ยวเราซื้อผักมาจากตลาดเนี่ยเราก็มาตัดแต่งให้มันดูเรียบร้อยอันไหนที่มันมีรอยเราก็ตัดแต่งจนให้เรียบร้อยจากนั้นเราถึงจะนำไปล้างน้ำใส จากน้ำใสเสร็จแล้วเราก็จะมานำแช่ในน้ำสันส้มนะ นะครับเพื่อที่จะล้างพวกสารปนเปื้อนออกไปก่อนจากนั้นเราก็จะมาล้างน้ำเกลืออันนี้เป็นน้ำที่เราผสมเกลือเข้มข้นไว้นะครับพอล้างสันส้มเสร็จก็จะมาล้างน้ำเกลือจากน้ำเกลือล้างเสร็จเราก็จะมาล้างน้ำใส นะครับน้ำสะอาดจะมีน้ำสะอาดอยู่สามน้ำนะครับเมื่อเราล้างน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นน้ำสันส้มน้ำเกลือแล้วก็น้ำสะอาด สามอย่างนะครับจากเราล้างสามสะอาดเราก็จะล้างผึ่งไว้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำกรรมวิธีต่อไปนะครับเราตัดแต่งผักนะครับเนื่องจากผักที่เราซื้อมาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบกิโลนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะตัดแต่งแล้วก็จะทำความสะอาดผักให้เรียบร้อยก่อนนะครับตามขั้นตอนที่ว่านี้ เราล้างผักนะครับเราก็จะเปิดน้ำเนี่ยให้ไหลไปเผื่อมันจะมีพวกฝุ่นละอองต่างๆแล้วก็สิ่งเจือปนต่างๆเนี่ยให้ไหลไปกับน้ำก่อนน้ำแรกเราจะใช้น้ำใสนะครับจากนั้นเราล้างสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะมาจุ่มน้ำน้ำสันส้มนะครับโอเคครับ เราทำสารส้มกวนน้ำไว้นะฮะแล้วเราก็จะเอาผักที่เราล้างน้ำใสเนี่ยล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราจะมาจุ่มแช่ไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำเกลือเข้มข้น การใส่น้ำเกลือเนี่ยเพื่อที่สารส้มเนี่ยเขาจะฝาด ใส่น้ำเกลือเพื่อทำทำชะล้างให้ตัว สารส้มเนี่ยออกไปนะครับและก่อนนั้นก็จะมาล้างน้ำใส นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเกลือเข้มข้นนะครับ จากนั้นเราก็จะมาจุ่มนะ ผักวันนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นผักค่อนข้างหัวใหญ่นะครับเมื่อมาดองแล้วจะได้ผักกาดดองที่ มีคุณภาพนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับเมื่อเราแช่น้ำเกลือแล้วเราแช่น้ำเปล่าแล้วเราก็จะมาอีกสองน้ำนะครับ มันเป็นความจำเป็นนะครับในการที่ต้องทำความสะอาดผักเพราะว่าอย่างที่ว่าเรา ดองผักกาดเองเนี่ยเพื่อต้องการ อของที่มีคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิถีพิถันในการจัดความสะอาดของผักที่จะดองเพื่อให้เกิด ให้เกิดคุณภาพที่ ดีที่สุดนะครับปลอดสารนะฮะ ระหว่างที่เราต้มข้าวที่เราไม่ได้ใช้น้ำซาวข้าวนะครับเพราะว่าเนื่องจากผักดองที่เราใช้เนี่ยปริมาณเยอะ เราใช้น้ำซาวข้าวมันคง ไม่เพียงพอนะครับเราก็ใช้วิธีการต้มเป็นข้าวนะครับ ต้มเป็นข้าวให้ข้าวเนี่ยสุกเปื่อยเละเลยนะครับ ข้าวที่เราใช้เผอิญเป็นข้าวใหม่นะครับช่วงนี้เป็นข้าวใหม่ออกมาพอดีแล้วฉะนั้นก็จะค่อนข้างสุกง่ายนิ่มนะครับ ที่เราต้มไว้เนี่ยประมาณยี่สิบลิตรนะครับใส่เกลือไปแล้วประมาณครึ่งกิโลนะครับเดี๋ยวเราจะ ลดอุณหภูมิของลดลดไฟนะครับให้อ่อน เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ปรุงแล้วเนี่ยครับเราก็จะเริ่มใส่ผักนะครับ ผักเนี่ยเราจะใส่ประมาณ ห้าอันนี้เนื่องจากเป็นผักหัวใหญ่นะครับเราจะจุ่มแล้วก็ลวกประมาณสักหกวินาทีถึงเจ็ดวินาทีเราดูนะครับแต่หม้อน้ำเนี่ยมันจะเดือดนะครับ นะครับ ผักเข้าไปหัวใหญ่เวลาที่เราลวกเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องหานะครับหากระชอนให้ตะแกรงเพื่อที่จะให้เขาตั้งไว้มิฉะนั้นถ้าเราวางไว้เนี่ยผักเขาจะสุกเกินไปนะครับอันนี้นะครับ ผักแต่ละต้นเนี่ย <coughs> ใช้เวลาในการลวกไม่เท่ากันนะครับอันนี้เป็นผักหัวใหญ่เราก็ใช้เวลาประมาณห้า หก ห้าถึงหกนาทีนะครับแต่น้ำเราเนี่ยใส่จำนวนมากเพราะฉะนั้น ห้าหกนาทีก็จะเพียงพอนะครับ แต่ถ้าต้นเล็กเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นผักจะสุกเกินไปนะครับ ดูข้าวนะครับที่เราต้มไว้เนี่ยนะครับ ก็เริ่มค่อนข้างสุกแล้วนะฮะ แต่เราจะต้มจนเปื่อยเลยนะครับ จนข้าวนี่นิ่มแล้วก็ออกไปในทางค่อนข้างที่จะ เอ่ออาจจะเละเลยก็ได้ครับ เพื่อเป็นน้ำข้าวนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราลวกผักแล้วนะครับ ปล่อยให้ทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นเราก็จะมาบรรจุในขวดโหลนะครับโหลแก้ว โดยระหว่างที่การบรรจุเนี่ยเราจะต้องเรียงให้แน่นๆนะครับ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเรียงไม่แน่นเนี่ยมันจะมีปัญหา ถ้าเรียงแน่นๆแล้วก็ผักจะออกมาสวยสวยนะครับ ผักจะค่อนข้างหัวใหญ่ บีบน้ำสิ คู่นะครับ น้ำที่เราต้มลวกลวกผักนะนะครับ จากนั้นเราก็จะมากรอง กรองเศษผักออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมี จะมีการใส่ข้าวนะครับ ข้าวที่เราต้มไว้นะครับ ที่เราต้มไว้เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไป แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไป ประมาณครึ่งประมาณสี่ขีดนะครับ สี่ขีดเศษๆนะครับ แล้วก็เติมเกลือป่นลงไปอีกประมาณ สองขีดนะครับ เราก็จะเรียงเรียงผักให้เป็นแน่นๆนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ให้ น้ำลงไปแล้วผักจะได้ไม่ลอยนะครับ ถ้าผักลอยเดี๋ยวมันจะเสียนะครับ ตอนนี้เราจะลงโหลที่สองแล้วนะครับ ผักค่อนข้างหัวใหญ่นะครับ ใส่หัวเล็ก ใส่ไปตรงนี้ อีก กดลงไป ใส่เลยไม่เป็นไร เออใส่แบบนั้น หลังจากที่เราลวกผักเป็นเรียบเตียนที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้น้ำ ที่ลวกผักเนี่ยนะครับเราก็จะทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้นตอนช่วงที่เรายก ทิ้งไว้ให้เกือบเกือบเย็นเนี่ยเราก็จะเติมน้ำตาลลงไปนะครับน้ำตาลทรายเติมลงไปประมาณสัก สี่ขีดเกือบ สี่ขีดครึ่งนะครับเกือบเกือบห้าขีดนะครับจากนั้นคนไว้แล้วเราก็ใส่ ข้าวข้าวสุก ที่เราต้มไว้นะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็คนคนทิ้งไว้ก็จะได้ก็จะได้น้ำแบบนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราพอเรา ใส่ผัก เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียงผักบรรจุเราก็จะน้ำเนี่ยเติมลงไปแล้วก็จะมี กดไว้ไม่ให้ไม่ให้ผักมันลอยขึ้นมาจากในขวดน้ำนะครับ